วันนี้มีรถตู้หลายสาย เชียงใหม่ ขอนแก่นลาว ลาวมากี่คน เก้าใช่เหรอ คนลาวนี่เก่งนะนั่งรถมาไกลไกล ในเดือนมิถุนาหลวงพ่อจะไปเทศที่เมืองลาว พยายามหายใจนะหายใจไป รู้สึกตัวไป ความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติ การลืมตัวเองหรือการกดข่มบังคับกายบังคับใจตัวเองไม่ใช่ทาง ทางอยู่ที่ รู้สึกตัว ไม่ย่อหย่อนไปคือลืมตัวเอง ไม่ตึงเกินไปคือบังคับตัวเอง ความรู้สึกตัวเนี่ยพาเราเข้าสู่ทางสายกลาง ไม่หย่อนไปไม่ตึงไป ถ้าหย่อนไปก็ขี้เกียจขี้คลาน หลงโลก ตึงเกินไปก็เคร่งเครียดใจไม่มีความสงบสุข หย่อนนะใจฟุ้งซ่าน ก็ไม่สามารถเจริญปัญญาได้ ตึงไปใจเคร่งเครียดไม่มีความสงบสุขก็เดินปัญญาไม่ได้ จิตใจที่จะเดินปัญญาได้เป็นจิตใจธรรมดา จิตใจที่รู้เนื้อรู้ตัวจิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัว จิตอย่างนี้ดีที่สุด จิตของมนุษย์ธรรมดา แต่ของเราไม่ค่อยมีจิตมนุษย์นะทั้งๆที่ตัวเราเป็นมนุษย์ เวลาเราใจเราฟุ้งฟุ้งเผลอเผลอไปเรามีจิตเดรัจฉาน จิตเดรัจฉานเนี่ยมันลืมเนื้อลืมตัวเหม่อเหม่อลอยลอยไป บางทีก็มีจิตของสัตว์นรก เวลาที่เรามีความทุกข์เยอะๆทีก็เป็นจิตของเปรต เวลาเรากังวลเรากลัว เราไม่สบายใจหรือเราเซลจัดเนี่ยมัน จิตของอสุรกาย เนี่ยจิตดีที่สุดที่จิตของคนธรรมดานี่จิตรู้เนื้อรู้ตัว อย่าปล่อยให้กิเลสมันครอบงำถ้าปล่อยให้กิเลสครอบงำจิตที่ดีก็หายไป กลายเป็นจิตที่ไม่ได้เรื่องขึ้นมา ถูกความโกรธครอบงำนะแล้วเป็นจิตของสัตว์นรกอย่างเงี้ย ถูกความโลภครอบงำก็เป็นจิตของเปรต พยายามให้มันเป็นมนุษย์ไว้ มีสติ รู้ทันใจของเราไปเรื่อยๆกิเลสไม่ได้มาที่อื่นกิเลสมาที่ใจที่เดียว งั้นมีสติรู้เท่าทันใจของเราไปใจเราโลภขึ้นมารู้ทัน ทันทีที่รู้ว่าโลภความโลภจะดับอัตโนมัติ ความโลภเป็นกิเลสเกิดร่วมกับสติไม่ได้ เวลามันโกรธขึ้นมานะมีสติรู้ว่าโกรธไม่ต้องไปหาทางละมันนะ มีสติรู้ว่าโกรธ เมื่อไรมีสติเมื่อนั้นกิเลสจะดับไปเอง เวลามัน โลภโกรธหลงอะไรเนี่ยรู้ทันไปกิเลสมีไม่มากเท่าไหร่ก็มีโลภโกรธหลงหลักๆแต่ละตัวก็แตกย่อยๆออกไปเยอะแยะมีลูกมีหลาน อย่างตัวโกรธตัวโทสะเป็นความไม่แช่มชื่นใจนะ มันเศร้าหมองแบบไม่แช่มชื่น ก็มีลูกมีหลานหลายตัวอย่างอิจฉา เวลาเราอิจฉาเนี่ยไม่แช่มชื่นใจรู้สึกไหมหรืออิจฉาแล้วชื่นใจ วิปลาสแล้วทั้งนั้น เวลาเบื่อเวลาเซ็ง เนี่ยเป็นตระกูลโทสะนะ กังวลใจ มีความกังวลใจไม่แช่มชื่นเมื่อไหร่ใจไม่แช่มชื่น จิตมีโทสะ เมื่อไหร่ใจแช่มชื่นต้องดูถ้ามีสตินะก็เป็นกุศล ถ้าใจแช่มชื่นแล้วขาดสติเผลอเผลอเพลินเพลินนะก็เป็นโลภะ นะ ค่อยๆสังเกต แต่ถ้าเมื่อไหร่ลืมเนื้อลืมตัวเมื่อนั้นมีโมหะ นะ รู้จักใจลอยไหม รู้จักเม่อเม่อไหมนะ นั่นโมหะ รู้จักฟุ้งซ่านไหม ฟุ้งซ่านก็พวกโมหะ เวลาเราฟุ้งซ่านเราจะรู้สภาวะไม่ได้นะสับสนดูอะไรไม่ออกนะ สภาวะที่ดูอะไรไม่ออกมันสภาวะของโมหะ เวลาโกรธรู้ว่าโกรธไหมโกรธรู้ง่ายใช่ไหมกำลังโกรธ แต่ปล่อยให้มันครอบใจอย่างนี้ใช้ไม่ได้ แต่เวลาหลงเพลินเพลินไปไม่รู้ว่าหลงดูยากโมหะ เนี่ยพยายามดูไปนะกิเลสมีอยู่สามตัวเอง โลภโกรธหลงโลภก็คือสภาวะที่พยายามดึงอารมณ์เข้ามาหาตัวเอง โกรธก็คือสภาวะที่ผลักอารมณ์ออกไปจากตัวเอง หลงก็คือสภาวะที่ไม่รู้อารมณ์จับอารมณ์ได้ไม่ชัด เป็นเรื่องจิตกับอารมณ์ทั้งหมดเลย โกรธเนี่ย เป็นสภาวะที่ปฏิเสธอารมณ์ที่กำลังปรากฏอย่างเราเห็นหน้าคนนี้เราเกลียดเงี้ย เราอยากให้มันหายไปจากโลก หรืออยากให้มันไปให้พ้นหน้าเราเนี่ยตระกูลโทสะมันจะผลักอารมณ์ออกไป ตระกูลโลภะหรือราคะเนี่ยมันจะดึงอารมณ์เข้ามาอย่างเราชอบแมวสักตัวนะอยากจะไปอุ้มมัน ดึงเข้าหาตัว ตระกูลโมหะหลงฟุ้งซ่านจับอารมณ์ไม่ถูกไม่รู้ว่าตอนนี้จิตใจตัวเองเป็นยังไง เนี่ยกิเลสมีแค่นี้ เดี๋ยวก็ดึงเข้าเดี๋ยวก็ผลักออกนะเดี๋ยวก็หมุนไปหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวาไม่รู้ว่าจะดึงหรือจะผลักดี สังเกตดูที่ใจ เวลาเราจะผลักอะไรเนี้ยเราต้องเข้าไปจับก่อนใช่ไหม อย่างสมมติหลวงพ่อจะผลักไมโครโฟนเนี่ยต้องยึดไมโครโฟนไว้ก่อน อยู่เฉยๆไม่ไปยึดมันก็ผลักมันไม่ได้ โลภก็ต้องไปหยิบมันมาโกรธก็ต้องไปสัมผัสมันไปดันมันออกไป หลงก็จะจับไมโครโฟนใจหนีไปที่อื่น ในกิเลสมันก็มีแค่สามตัวนี้แหละ แตกลูกแตกหลานออกไป เราก็มีสติ คอยรู้เท่าทันกิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจคอยรู้เท่าทันไป ไม่ใช่เรื่องยาก รู้จักโกรธไหม ใครๆก็รู้จัก ใครไม่เคยโกรธมีไหม หลวงพ่อเคยเจอนะ เขาบอกเขาไม่เคยโกรธเลยทำตาโปนๆนะ ไม่เคยหลง ไม่เคยหลงเลย เห็นแล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม มันดูไม่ออกเลยกำลังหลงอยู่ หัดรู้ไปหัดรู้ไปใจเราโกรธขึ้นมาก็รู้ ใจเราโลภขึ้นมาก็รู้นะ ใจเราหลงไปฟุ้งซ่านไปก็รู้ ใจเราหดหู่ก็รู้นะใครรู้ไป ใครรู้เท่าทันนะไม่ได้ยากอะไรหรอกรู้บ่อยๆ ที่จริงแล้วการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยาก พวกเราสามารถปฏิบัติได้ แต่ที่ปฏิบัติไม่ได้สักทีเพราะไม่ปฏิบัติ วันๆนะมัวแต่สนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่น ไม่สนใจจิตใจตัวเอง ถ้าสนใจจิตใจตัวเองมันจะไปยากอะไร คอยรู้เท่าทันใจของเราเอง โกรธเราก็รู้จัก โลภเราก็รู้จักใช่ไหมฟุ้งซ่านหดหู่รู้จักทั้งนั้นอิจฉาพยาบาท พยาบาทก็โทสะนะเวลาพยาบาทใครเนี่ยไม่สบายใจ สังเกตใจไปเรื่อยๆทุกคนรู้จักทุกคนรู้ได้ แต่ละเลยที่จะรู้เท่านี้เอง ต่อไปนี้อย่าละเลย คอยรู้เท่าทันใจของตัวเองบ่อยๆรู้ไปแล้วต่อไป พอกิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจ จะเล็กๆน้อยๆนะก็มองเห็น เรามองเห็นกิเลสที่เกิดขึ้น กิเลสจะครอบงำใจเราไม่ได้ กิเลสจะกระเด็นหายไปจากใจเราทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร จะไปเองหลุดออกไป งั้นง่ายๆแค่นี้แหละคอยรู้ไปพอจิตใจไม่มีกิเลสนะจิตใจแล้วเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วก็เราก็ใช้จิตใจอย่างนี้มาเจริญปัญญาต่อ วิธีเจริญปัญญาทำไงเดี๋ยวก็เห็นนะกิเลสก็มาอีกแล้ว เดี๋ยวกิเลสก็มาเดี๋ยวกิเลสก็ไปเดี๋ยวกุศลก็มาเดี๋ยวกุศลก็ไป เดี๋ยวความสุขก็มาเดี๋ยวความสุขก็ไปนะเดี๋ยวความทุกข์ก็มาความทุกข์ก็ไป เดี๋ยวก็เฉยเฉยความเฉยเฉยมาแล้วก็ไป เนี่ยคือการเจริญปัญญา นะเฝ้ารู้อยู่ที่ใจของเราต่อไปเลยเดินปัญญาอยู่ในใจนี้แหละง่ายดี เป็นวิธีปฏิบัติที่เหมาะกับคนยุคนี้ ถ้าเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนหรือ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนเนี่ย กรรมฐานที่เหมาะนะคือการดูกาย เข้าฌานก่อน ทำฌาน ออกจากฌานมาแล้วมาดูร่างกายมันทำงาน กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาสองอย่างเนี้ยเวทนาคือดูความสุขทุกข์ กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับคนเล่นฌานนะเหมาะกับสมถยานิก จิตตานุปัสสนากับธรรมานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับวิปัสสนาญาณิกคือคนที่ไม่มีฌานแบบพวกเรานี่แหละ เจริญปัญญาด้วยการดูรูปนามนะถ้าดูรูปนามมันก็คือ เจริญธรรมานุปัสสนานะ ถ้าดูกุศลอกุศลที่เกิดในใจนี่เรียกว่าจิตตานุปัสสนาคู่นี้เหมาะ กับคนที่ไม่ได้ฌานคนอย่างพวกเราเนี่ย คนสมัยก่อนมีเวลาว่างเยอะ ทำมาหากินอย่างทำนาอย่างเงี้ย ปีหนึ่งทำนาไม่กี่เดือนฝนตกก็ไปไถนา ไถนาเสร็จแล้วก็ไปหว่านข้าวหว่านข้าวเสร็จแล้วก็รอให้ข้าวโต น้ำไม่มีก็ไปไขน้ำเข้านา น้ำมากไปก็เอาน้ำออกจากนา มีทำงานอยู่อย่างเนี้ย มีปูมีหนูอะไรก็ไปสู้กับมัน พอข้าวออกรวงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จหมดธุระละ สมัยก่อนเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยว่างงานละตลอดฤดูร้อน รอฝนตกครั้งใหม่เนี่ยว่างตั้งหลายเดือน ช่วงที่ว่างเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่ก็ไปกัดปลาตีไก่ผู้ชายนะ เรื่องชั่วๆเนี่ยถนัด กัดปลาตีไก่ผู้หญิงก็ไปทอผ้าอย่างเงี้ยมีงานทำได้ประโยชน์ ว่างหลายเดือน ถ้าคนที่สนใจธรรมะนะมีเวลาภาวนาเยอะเยอะกว่าพระหนึ่งพรรษาอีก เพราะตั้งหลายเดือนตั้งแต่ฤดูแล้งตลอดฤดูแล้ง รู้จักฤดูแล้งไหม เดี๋ยวนี้เริ่มไม่รู้จักฤดูแล้ง รู้แต่ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว สมัยก่อนมีคำว่าฤดูแล้งคือเป็นช่วงแห้งแล้งไม่มีฝนไม่มีน้ำอัตคัดขาดแคลนอาหารการกินไม่ค่อยมีกระทั่งใน คลองก็แห้ง ปลาก็ไม่มี อดอดอยากกัน ในชีวิตสมัยโบราณนะชีวิตความเป็นอยู่ลำบากของที่จะอยู่ที่จะกินที่จะใช้ไม่ค่อยมี แต่มีเวลาเยอะ มีเวลาภาวนาอย่างพวกเราทุกวันนี้มีของกินของใช้เยอะแยะเลยมีของให้ซื้อจนซื้อไม่ไหว ทำงานหนึ่งที่ไม่พอจะใช้ไม่พอจะซื้อมันทำงานหลายๆที่คนหนึ่งเดี๋ยวนี้ยุคนี้ทำงาน สามสี่ ที่นะแต่ละคนบางคน เพื่อจะได้รวยมีเงินเยอะๆมีเงินเยอะๆแต่ไม่มีเวลาใช้เงินเลยน่าสงสาร ซื้อบ้านใหญ่ๆไม่ได้อยู่บ้าน ทำแต่งาน กลับมาบ้านก็ซุกหัวนอนหมดแรง ชีวิตรุ่นนี้เครียด จะไปนั่งสมาธิให้จิตสงบนะ ยากยากมาก ในกรรมฐานที่เหมาะกับคนรุ่นเราเนี่ย เป็นคนที่ใช้ชีวิตในเมือง ไม่ใช่คนในสังคมเกษตรแบบรุ่นโบราณนะเป็นคนเมือง หลวงปู่ดูลเคยบอกเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน ท่านบอกต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมือง เดี๋ยวนี้รุ่งเรืองแล้วเพราะว่า ทำกรรมฐานด้วยการดูจิตเนี่ยมันทำได้จริง แต่ทำกรรมฐานด้วยการดูกายเนี่ยต้องไปเข้าฌานมันไม่ได้เข้าสักทีเข้าไม่ไหว ใจเนี่ยวอกแวกวอกแวกตลอดเวลาเพราะงั้น ทำยาก กรรมฐานที่เหมาะกับคนรุ่นเรา จอมฟุ้งซ่านทั้งหลายเนี่ยคือดูใจของตัวเองไปเลย ใจฟุ้งซ่านรู้ทันใจสงบรู้ทันใจสุขใจทุกข์ใจดีใจร้ายรู้ไปเรื่อยๆจะไปยากอะไรคอยรู้ทันไปเรื่อยๆสุดท้ายใจมันจะค่อยๆสงบขึ้น สงบเองเพราะว่ากิเลสครอบงำใจไม่ได้ อย่างความโกรธเกิดขึ้นเรารู้ว่ามีความโกรธความโกรธก็ดับไปใจก็สงบ ไม่เต้นเร่าๆไปด้วยอำนาจของความโกรธ เวลาความโลภเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันความโลภมันก็เด่นหายไป ใจเราก็ไม่ดิ้นเร่าๆไปเพราะความโลภ ใจมันสบายเพราะฉะนั้นสมาธิมันเกิดเอง สมาธิมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปนั่งเข้าฌานหรอก สมาธิจะเกิดโดยอัตโนมัติ อันนี้เรียกว่าใช้ปัญญานำสมาธิ การภาวนามีสามแบบหลักๆนะใช้สมาธินำปัญญาเหมือนสมัยก่อนที่ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ทำ เข้าสมาธิออกจากสมาธิมาดูกายนะ หรือดูเวทนา ใช้สมาธินำปัญญาใช้ปัญญานำสมาธิอย่างการดูจิตเนี่ยเป็นการใช้ปัญญานำสมาธิ ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจไปเลยแล้วสมาธิเกิดเอง ไม่ต้องดิ้นรนให้เกิด พอดิ้นยังไงมันก็ไม่เกิดหรอกไม่มีปัญญาทำใจมันฟุ้งมาก คอยรู้ทันกิเลสไปนะพอกิเลสมันดับไปสมาธิมันก็เกิดเองจิตมันไม่ฟุ้งซ่านง่ายๆอีกวิธีหนึ่งเนี่ย ใช้สมาธิกับปัญญาควบกัน คือเจริญปัญญาในฌานนะ คนที่จะเจริญปัญญาในฌานได้ต้องมีคุณสมบัติสองข้อ ข้อหนึ่งชำนาญในฌานมีวสีในฌานนึกจะเข้าก็เข้าได้ นึกจะทรงอยู่ก็ทรงได้นะ ทรงฌานอยู่ นึกจะเจริญปัญญาในฌานก็ทำได้นึกจะออกจากฌานก็ทำได้ มีความชำนาญสี่ข้อ ชำนาญในการเข้าชำนาญในการทรงอยู่ชำนาญในการเจริญปัญญาในฌานชำนาญในการออกจากฌาน ต้องชำนาญนะตอนออก ออกไม่ชำนาญนี่บางทีปวดหัวไปเลยปวดหัวเป็นวันๆเลยนั้นถอนจิตพรวดออกมาเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าชำนาญนะมีลีลาในการถอน ไม่ได้ใช้เวลาเยอะหรอก อยู่ที่ความชำนาญ แต่ถ้าไม่ชำนาญเนี่ยกว่าจะถอนได้เนี่ยต้องใช้เวลาไม่งั้นปวดหัว หัวจะแทบแตกเลย เนี่ยถ้าจะเจริญปัญญาในฌาน อันแรกต้องชำนาญในฌาน ถ้าไม่มีฌานจะไปเจริญปัญญาในฌานไม่ได้ ง่ายๆแค่นี้เองเหตุผล อีกอันหนึ่งที่ต้องชำนาญคือชำนาญในการดูจิต ชำนาญในการดูกายเนี่ยไปเจริญปัญญาในฌานไม่ได้ เพราะเวลาเจริญปัญญาในฌานเนี่ยเราจะดู องค์ฌาน เช่นเห็นปีติเกิดขึ้นมาปีติตั้งอยู่ปีติดับไป เห็นความสุขเกิดขึ้นมานะความสุขตั้งอยู่ความสุขดับไป เห็นอุเบกขา เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเนี่ยดูองค์ฌาน หรือเห็นจิตมันเกิดวิตกวิจารขึ้นมาอีกแล้วจิตเข้าไปจับอารมณ์กรรมฐาน ไปเคล้าเคลียกับอารมณ์กรรมฐานอันนี้เรียกว่าวิตกวิจาร งั้นเป็นเพียงการรู้นามธรรม คนที่จะ เจริญปัญญาในฌานได้นอกจากชำนาญในฌานแล้วต้องชำนาญในการดูจิต ไม่มีกายให้ดูหรอก ยิ่งเข้าฌานสูงขึ้นไปร่างกายหายไปเลยไม่มีกายเหลือแต่จิต พวกเราดูจิตได้แต่พวกเราเข้าฌานไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่เราทำได้ เข้าฌานไม่เป็นเนี่ยจะไปทำสมาธิก่อนแล้วมาเจริญปัญญา ใช้สมาธินำปัญญาทำไม่ได้เพราะเข้าสมาธิไม่ได้ จะเจริญสมาธิกับปัญญาควบกันก็ทำไม่ได้เพราะทำสมาธิไม่ได้ ไม่มีทางให้เลือก มีอย่างเดียวนะ คือเจริญปัญญานำสมาธิไป เวลาที่เรารู้เท่าทันจิตใจของตัวเองนะสมาธิจะเกิดเอง สมาธิจะเกิดเอง อันนี้ในปริยัติก็สอนหลวงปู่ดูลก็สอน ครั้งหนึ่งหลวงพ่อ เปียกฝนแล้วเปียกฝนนะ ใจมันกังวลว่าเดี๋ยวจะเป็นหวัด แล้วมันเห็นว่าใจกังวล พอเห็นความกังวลนะความกังวลดับวับลงไปเลย ความกังวลขาดสะบั้นลงไป พายุกำลังมานะฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงแผ่นดินกระเทือนอยู่เนี้ย จิตมันรวมลงไปนะ โลกธาตุนี้หายไป ไม่มีโลก เพราะงั้นไม่มีพายุไม่มีฝนไม่มีอะไรไม่มีฟ้าผ่าฟ้าร้อง ร่างกายนี้ก็หายไป เหลือแต่จิตดวงเดียว ดูจิตอยู่ดีๆนะดูจิตกังวลนะ พอความกังวลดับปั๊บจิตมันรวมเข้ามาเองเนี่ยสมาธิเกิดเองไม่ได้เข้าชงเข้าฌานอะไร สมาธิเกิดเองนะเกิดถึงขนาดที่โลกธาตุดับไปเลย ไปเล่าถวายหลวงปู่ดูลบอกผมภาวนาดูจิตอยู่ จิตมันก็เคลิ้มเคลิ้มลงไป อย่างเล่าไม่ละเอียดเลยว่าโลกธาตุดับอะไรไม่ได้เล่าเลย พูดท่านคำสองคำท่านรู้เรื่องหมดแล้วรู้เยอะกว่าเราอีก ท่านบอกจิตมันเข้าสมาธิ หลวงพ่อก็เถียงหลวงปู่หลวงปู่ครับผมไม่ได้เข้าฌานนะ ผมดูจิตอยู่ หลวงปู่ดูลบอกว่าการดูจิตนั้นได้ฌานอัตโนมัติ นะ งั้นเราเจริญปัญญาไปดูจิตมันทำงานไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ฌานอัตโนมัติ อย่างต่ำปฐมฌาน อย่างสูงได้ฌานที่แปดในวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วแต่กำลังของสมาธิที่เกิดขึ้น แต่อย่างต่ำเป็นปฐมฌานเพราะเราเจริญปัญญาไปเรื่อยเนี่ยนะ ศีลสมาธิปัญญาเราดีขึ้นดีขึ้น ตอนที่อริยมรรคจะเกิดเนี่ยจิตจะเข้าฌาน จิตเวลาเกิดอริยมรรคจะเกิดในฌานเท่านั้นนะไม่เกิดตอนอยู่ในโลกข้างนอกอย่างนี้ จิตอย่างนี้อยู่ในกามไม่มีกำลัง จิตจะเข้าฌานของจิตเองมันไม่ต้องกลัว ถึงวันหนึ่งพวกเราก็เข้าได้ แต่อาจจะไม่เก่งไม่ชำนาญเท่าพวกที่เขาเล่น ฌานโดยตรง พวกเล่นฌานโดยตรงนะกว่าจะเจริญปัญญาได้ไม่ใช่ง่ายนะ เข้าฌานกันฝึกกันหลายๆปี พอฝึกกันหลายๆปีแล้วก็จะมาเจริญปัญญาเนี่ยจิตไม่ค่อยยอมเจริญปัญญา จิตมันติดความสุขความสงบของสมาธิ ไปอ่านประวัติหลวงปู่มั่นประวัติหลวงตามหาบัวที่ท่านเขียนไว้เอง ท่านเล่าว่าตอนท่านไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านพุทโธ ตอนเช้าหลวงปู่มั่นก็ถามท่านว่าท่านมหาจิตเป็นยังไง จิตสงบครับ ทุกวันตอบคำว่าจิตสงบ รู้สึกภูมิใจนะว่าจิตสงบได้ตลอดเลย หลายๆวันเข้าหลวงปู่มั่นว่า ว่าทำไมไม่เจริญปัญญา สงบอยู่เฉยๆมันจะได้อะไรกิเลสไม่กลัวจิตสงบนะ กิเลสกลัวปัญญาเพราะปัญญาเป็นเครื่อง ทำลายล้างกิเลส ส่วนสมาธิเป็นเครื่องทำให้จิตนอนแช่อยู่กับกิเลส ถูกดุ ท่านก็เลยบอกว่าเอาใหม่คราวนี้จะเจริญปัญญา จิตมันติดสมาธิท่านเล่าจิตมันติดสมาธิ พอจะถอนจิตออกมาเดินปัญญาเนี่ยนะมาดูกายพิจารณาร่างกายอย่างผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย จิตเริ่มพิจารณาปุ๊บจิตทิ้งการพิจารณานะกลับเข้าไปรวม สงบใหม่บอกอุ้ยสู้นานนะกว่าจะดึงจิตออกมาทำงานได้ พอดึงจิตออกมาทำงานพิจารณาร่างกายได้แล้ว ตอนเช้าหลวงปู่มั่นถามท่านก็จะตอบว่าเจริญปัญญาอยู่ ตอบทุกวันมีแต่ปัญญาปัญญาปัญญานะทีแรกหลวงปู่มั่นก็ดีดี พอนานๆเข้านะท่านบอกว่าใช้ไม่ได้แล้ว ไม่มีสมาธิจะไปเจริญปัญญาได้ไงเวลาที่เจริญปัญญาสมาธิมันก็เสื่อมลงเรื่อยๆก็ต้องกลับไปทำสมาธิใหม่ ท่านบอกว่าตอนที่จากเจริญปัญญาจะกลับไปทำสมาธิใหม่ก็ยากนะ เพราะจิตเคยชินกับการเดินปัญญาแล้วพอจะมาพุทโธคำสองคำเท่านั้นจิตกระโดดกลับมาพิจารณาร่างกายอีกแล้ว เนี่ยท่านบอกต้องฝืนมากเลยกว่าจิตจะยอมพัก เนี่ย ถ้าเดินในสายนั้นนะลำบากอย่างเนี้ย เดินในสายที่พวกเราเดินเนี่ยใช้ปัญญานำสมาธิ คอยรู้ทันเข้าไปเลยอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจของเราสุขทุกข์ดีชั่วเกิดขึ้นกับจิตใจคอยรู้ไปเรื่อยๆรู้บ่อยๆหน่อยนะอย่านานๆรู้ทีสามวันรู้ทีเจ็ดวันรู้ทีมักน้อยสันโดษเกินไปเรียกสันดานไม่ใช่สันโดษหรอกนะสันดานขี้เกียจขี้คลานใช้ไม่ได้นะ งั้นพยายามเตือนตัวเองคอยรู้คอยดูเรื่อยๆนะ แล้วการปฏิบัติจะไม่ยากหรอก ถึงจุดหนึ่งจิตจะเข้าฌานแล้วก็เกิดอริยมรรคอริยผลขึ้นเอง ไม่มีใครสั่งจิตให้เกิดอริยมรรคได้นะจิตเกิดเอง เมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราเต็มที่ ศีลสมาธิปัญญาจะทำได้เนี่ยมีสติรักษาจิตไปเรื่อยๆ พอมีสติรักษาจิตอยู่กิเลสอะไรเกิดขึ้นรู้ทันกิเลสครอบจิตไม่ได้ ศีลจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ จิตใจมันฟุ้งซ่านเรามีสติรู้ทันจิตมันจะตั้งมั่นสงบสมาธิจะเกิดโดยอัตโนมัติ แล้วมันก็จะเห็นจิตเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์จิตนี้เกิดดับตลอดเวลา สุดท้ายปัญญาอัตโนมัติก็เกิด ศีลสมาธิปัญญามันเกิดด้วยสติที่คอยรู้ทันจิตนี่แหละ สุดท้ายอริยมรรคก็เกิด ไม่ใช่เรื่องยากหรอกทำได้ มันสามเส้นทางนะ การปฏิบัติไม่ใช่มีเส้นเดียวมันต้องเข้าฌานก่อนไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นธรรมราชา แตกฉานในธรรมะไม่มีใครเสมอเหมือน ท่านสอนธรรมะไว้ทุกรูปแบบ ที่จะเป็นประโยชน์นะ งั้นเราก็ดูเราทำอะไรได้เราก็เอาอันนั้นแหละ ไม่ต้องไปดิ้นรนว่าเข้าฌานไม่ได้ต้องไปเข้าฌานซะก่อน ชาติหน้าก็ยังไม่ได้เลยฌานนี่ฝึกกันหลายชาตินะ ไม่ใช่ฝึกกันแป๊บๆนะ คนที่เข้าฌานได้เนี่ยฝึกกันมาหลายชาติแล้วกว่าจะเข้าได้ แต่ฌานเสื่อมเนี่ยง่ายมากเลย อย่างฤาษีเข้าฌานได้นะเหาะไปในอากาศ แอบชำเลืองลืมตาดูไประยะระยะดูซิออกนอกเส้นทางหรือเปล่า ลืมตาขึ้นมาพอดี ผ่านพระราชวัง เห็นพวกนางสนมกำนันนะ กำลังเล่นน้ำอยู่ ฤาษีมองเฮ้ยนะ ตาโตขึ้นมาหล่นตุ๊บลงมาซี่โครงหักเลยนะ หล่นลงมาในวังนั่นเอง เนี่ยฌาน ฝึกยากเสื่อมง่าย รักษายาก งั้นไม่ต้องไปคิดถึงมันหรอกเอาที่เราทำได้ มีปัญญาดูไปเลย เอาไปกินข้าวไปกินข้าวก็ดูจิตไปด้วยนะ